ในช่วงนี้ฮะอย่างที่บอกนะเขาคือหนึ่งในพระเอกของ Autumn In My Heart หรือรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะฮะซึ่งเป็นซีรีส์นะฮะโอ้โห สุดฮิตมากๆในเกาหลี แล้วตอนนี้ก็มาเป็นของประเทศไทยนะ นี่ฮะหนึ่งในพระเอกครับ คุณปั้นจั่นปรมะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันจันทร์
สวัสดีครับ
โอ้โห
ครับ
น้องปั้นจั่นนะฮะ
สวัสดี
เอ้ยหล่อจริงหล่อจริงวันนี้โอ้โห
หล่อจริงไหมฮะ
วันนี้
อืม
ผมมาเจอพวกพี่สองคนผมขำหมดขำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
แต่งตัวคนละแนวหมดเลยเห็นไหมฮะ
คนละแนวหมดเลย
ดูคอนเซ็ปต์รายการแล้วก็ดูแล้วว่าเหมาะกันมาก
ผมผมนี่ดูแย่ไปเลยนี่ผมต้องยืม
ไม่แย่คุณก็ดูเป็นแบบเกาหลีเกาหลีไง
เอ้ย อ่าสบายสบายนี่ฮะเป็นไงบ้างครับ
อ่า อืม
Autumn in My Heart ก็ถ่ายไปเรียบร้อยยังถ่ายเสร็จยัง
ครับ เอ่อเพิ่งเพิ่งปิดกล้องไปเร็วๆนี้ครับ
อ่าฮะถ่ายนานหรือเปล่าฮะ
อืม
เอ่อประมาณใช้เวลาประมาณสามเดือนได้ครับพี่แมท
สามเดือน
เขารับบทเป็นวอนบินนะ
วอนบินก็คือพระรอง
เออแต่จริงๆก็คือเด่นพอๆกับพระเอกเลย
อ่าใช่ก็คือพระเอกในเรื่องนี้ก็คือเป็น Tik Jesdaporn
ครับพี่ติ๊กครับ
เออ
และนางเอกก็เป็น
Aom Sushar ครับ
เกาเกาหลีใครเล่นเป็นพระเอกคุณชื่ออะไร
อืม
เอ่อ
ยูบินฮก
ไม่มีพี่
ซูบินฮก
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนั่นเด็กเก่าพี่แหละ
เอาไม่ใช่ จำไม่ได้เหรอจำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้
พระเอกเขามีชื่อแต่เขาไม่ดังเท่าวอนบินไง
อ่าวอนบินจะดังกว่านะผมยังรู้เลย
ดังกว่า
อืม
แล้วตอนนี้เขาก็มาเล่นประกอบกับพี่ Tik Jesdaporn
อ้าว
นะอันนี้คือเนื้อเรื่องอย่างเหมือนกันหมดกับทาง Autumn In My Heart ของเกาหลีเลย
ก็ก็เป็นบทประพันธ์ที่เราเอามาทำ Remake ใหม่ แต่ว่าเรื่องของการตีความในเรื่องของการแสดงเอ
อืม อืม่
อ การกำกับภาพนะฮะก็จะจะจะเป็นการตีความใหม่หมดเลยของมันจะเป็น
อืม เวอร์ชันแบบของคนไทย
ของคนไทยเป็นเป็นความตั้งใจของผู้กำกับเขา
โอ
อืมก็ต้องมีเปลี่ยนบ้างเดี๋ยว
้
ครับ
ภาพของของเกาหลีมันจะมันจะสวยมากใช่ไหมจะเป็นเป็นแบบว่าเป็นได้บรรยากาศของเราที่ถ่ายที่ไหนฮะ
ครับผม เอ่ออันนี้เราปักหลัก location อยู่ที่เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นที่เพชรบุรีนะฮะเพชรบุรี
อืม
บุรี
แล้วก็ประจวบ
หัวหิน
หัวหินครับ
เขาก็ถ่ายสวยนะเห็น
อืม
teaser เขาไหมฮะ
สวยนะ
เพราะว่าเราถ่ายกันแบบเป็นเป็นเป็นภาพยนตร์นะฮะ
แผนภาพยนตร์
อ๋อภาพยนตร์อืม
เดี๋ยวจะคุยเรื่องการถ่ายทำรายละเอียดตรงนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าเขายกกองกันไปอยู่ถึงสี่เดือนโดยที่เช่าโรงแรมให้อยู่แล้วก็ทำเหมือนกับภาพยนตร์จริงๆเลย แต่ตอนนี้คุณปั้นจั่นมาในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงที่เราต้องถามเป็นช่วงถาม
อืม ถามแรง ถามแรง
ตอบ
เร็ว
ตอบเร็วนะฮะ
นะครับเราจะซัดคุณปั้นจันนะครับด้วยคำถามที่อาจจะอ่าแรงนิดนึงนะครับจี้บ้างแต่ว่าเราก็ตอบสั้นๆแล้วก็ตรงๆเลยตามสไตล์เรานะไม่ต้องห่วง
เป็นไรฮะ
ตั้งหลักก่อนนะฮะ
คุณนั่งขยับ
ใจเย็นๆใจเย็น
ขยับกางเกงตลอดอะไรมันคับเหรอคะ
<laughs> ผิดใส่มาผิดไซส์ใส่มาผิดไซส์วันนี้
พี่เป็นคนเป็นคนตลกนะ
ก็ถ้าเกิดคำถามมันแรงก็อย่าโดดเตะปากพิธีกรแล้วกัน
ไม่มีกล้าไม่กล้า
ให้โดดเตะปากหนูแล้วกันนะ
พวกคนโดนพี่ก็สวนนี่ครับ เปิดค่ายมวยด้วย
อ่ะมากันที่คำถามแรกคุณแม่จันทราบกติกาแล้วนะฮะถามแรงตอบเร็วนะฮะ
ครับผม ครับ
คำถามแรกเลยคุณแม่จันทำไมถ่ายแบบแต่ละทีนี่ถึงแซ่บเวอร์สยิวกิ้วสู้ซ่าสุดๆเลย
อืม
ก็ ก็มันเป็นถ่ายแบบชุดว่ายน้ำเนี่ย
อ่า
นะฮะมันก็ต้องมันก็ต้องมากับความเซ็กซี่ความแซ่บอยู่แล้ว
เออ
โอ้
มันเป็น
นี่โอ้โหเนี่ย
โหย
มันเป็นคอนเซปต์ของเอ่อทางทางทางพี่ใหญ่เขา
ว้าวว้าว
เออ
นะผมถ่ายกับพี่ใหญ่อมาตย์นะฮะ
โอ้โห
มันก็เลยต้องออกมาดูดู
อ๋อ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นภาพช้อนฟ้าตะงาน
เซ็กซี่
อ่า
ฟ้าไงนะ
เออปกติพี่ใหญ่จะไม่ค่อยถนัดแนวนี้เลยนะ
ไม่ค่อยถนัด
เนี่ย
ไม่ผม
นะ
ภาพนี้คุณป้าแตนก็ถ่ายแล้วครับ
ก็ไม่ค่อยชอบนะ
ฮะ
ภาพนี้ก็ภาพนี้ก็โอ้โห
ยิ่งใหญ่ดูยิ่งใหญ่มากนะ
เป็นภาพ ชื่อภาพตะงานฟ้า
No comment ฮะ
โอ้
อันนี้อันนี้
โหนี่คุณหุ่นเลิศเหมือนกันนะคุณปั้นจั่นเนี่ยอืม
คุณดีนะอ้าวเข้าคำถามที่สองเลยทำไมขุน
เดี๋ยวก่อนซียังถ่ายไม่จบเลยซัมเมอร์นี่จะมีถ่ายวิวอีกไหม
อ้าวได้ไงเนี่ย
ไม่มีแล้วฮะไม่มีแล้วฮะ Image คือคือ
เออ
เล่มสุดท้าย
เล่มสุดท้าย
เล่มสุดท้ายครับ
ถามเห็นคุณถ่ายอย่างนี้ คุณ limit แค่นี้ใช่ไหมจะไม่มีเซ็กซี่กว่านี้แล้วใช่ไหมคือไม่มีอะไรติดอยู่ในตัวเลยไม่มีใช่ไหม
ไม่มีแล้วฮะ
คือเอาแค่นี้คือ limit แค่เกมชุดว่ายน้ำพอ
ชุดว่ายน้ำพอถ้าเกิดว่ามากกว่านี้ต้อง
พี่
เจอ
ก็
ก้อง
เจอเจอบ้านพี่ก้อง
ต้อง <laughs> ต้องถ่ายกันส่วนตัวนะครับนี่นะพี่ก้อง offer มาหลายรอบแล้ว <laughs> ปั้นจั่นนี่ปฏิเสธอย่างเดียว
อ่ะ คิดทำเป็นแบบว่าเป็นก็เรียกกันนะ pocket book หรือว่าเป็นอะไร photobook ของตัวเองไหม
คงไม่หรอกครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นครับผมเพิ่งถ่ายมาสองเอ่อสองเล่ม
อ้าวคุณกิฟซี่ยังทำ
สองเล่มแล้ว
photobook เลย
แต่นั่นคือพี่กิฟเขาถ่ายมาค่อนข้างเยอะนะฮะ
อ๋อ
ก็ใช้ระยะเวลารวบรวมพอสมควรแล้วก็มีถ่ายใหม่เพิ่มเข้ามาด้วย
อ๋อ
อืม
อ่า
ทำน่าจะขายได้เนาะ
ผมซื้อคนแรกเลยฮะ
คุณ
บอกได้เลยครับผมเอา
คุณตายคุณรู้แมทธิวชอบแบบพี่
ผม ผมซื้อแน่ต้องสนับสนุนน้องหน่อยนะครับถามนิดนึงอ้าวนี่ก็คือเห็นกันอยู่แล้วเมื่อกี้นี่ครับยิ่งใหญ่จริงแล้วก็ถามถึงคุณหน่อยทำไมถึงล่ำบึกขนาดนี้เอาใจสาวๆแล้วก็เก้งกวางด้วยการเล่นฟิตเนสเยอะไหมฮะ
อ่ะ อืม เออ เออ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ล่ำนะครับพี่แมทธิวแต่มันเป็นมันเป็นช่วงๆมากกว่าคือก่อนที่เราจะถ่ายแล้วก็ที่จริงมันมีมันมีของเดิมอยู่แล้วแต่ก่อนเรา
อ่า
อืม
เป็นคนชอบเล่นกีฬาหรืออะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเราเป็นคนผอมด้วยพอพอเข้าเข้าเวท
อือฮึ
สักพักหนึ่งใช้เวลาประมาณนึงมันก็จะมันก็จะค่อนข้างชัด
นิดนึง อ่าก็ออกก็ออกแนว lean นะ lean ไม่ได้แบบว่า
อื ม
เพราะ
แบบล่ำ
ไม่
ว่าเรา
บึกมาก
ได้ใหญ่บึ้ม
ใช่
เราก็เป็นคน
เหมือนก้ามปูอะนะ
เฮ้ยแต่ดีแต่ดูดีแล้วกำลังกำลังโอเคเลย
พี่ว่า คุณขนาดนี้คือมันเทรนด์แฟชั่นไง
ใช่
ถ้าเป็นก้ามปูเนี่ยมันจะใหญ่ไปไม่ใช่ละ
ใช่มันจะ
อ่ะมาคำถามที่สามทำไมปั้นจั่นชอบโพสต์คำคมเศร้าๆลงในอินสตาแกรม
เช่นยกตัวอย่างเช่นอะไรฮะ
มีตัวอย่างไหมคะดูตัวอย่างไหมคะมีนี่ไงฮะ
อะไรฮะ
มองไม่เห็นหรอกค่ะ
ผมขอมือ
เธอยื่นมือ
อ๋องั้นไม่ต้องอ่านมาเดี๋ยวผมบอกให้
เราจับมือ อะไรนะ
เราคลายมือ
เราบีบมือ
เธอคลายเธอปล่อยมือ
เธอปล่อยมือ
เธอปล่อยมือ
อันเนี้ยคุณอ่านกันแล้วกันผู้ชมอ่านดูแล้วกันฮะ
อ่าอ่าอ่า
คลายมือปล่อยมือยังไงเนี่ย
เนี่ย
มันมันมันก็เป็นการการอัปเดตเรื่องคือเหมือนเป็นการระบายส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่าง Instagram เงี้ยก็ทุกคนเล่นเดี๋ยวนี้ทุกคนเล่นส่วนใหญ่แล้วก็เวลาเราไปพบเจอเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตหรือว่าภาพประทับใจเราก็โพสต์ลง
อืมอืม อืม อืม
Instagram หรือว่าตอนนั้นเราบางอย่างเราพูดตรงๆไม่ได้เราก็เอ่อพูดออกมาเป็นคำบางอย่างหรืออะไรเงี้ย
อืม อืมคุณเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนเหรอ
อืม
ก็ที่จริงก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นพี่
มันก็น่าจะไม่ใช่อ่ะ
อืมแต่เวลาแต่เวลามึนๆมันก็ได้อยู่
อืม อ่าใช่ไหมก็บางบางช่วงบางช่วง
เออ บางทีเพิ่งตื่นไงเพิ่งตื่นนอนแล้วมันมึน
ใช่ครับ
อ่
ไงมันจะมึ
ใช่ครับ
ามันก็มีอารมณ์อยู่อ่ะมาต่อกันครับทำไมอ่าคุณกับยิปยิปซีใช่ไหม
น
ครับ
แฟนเก่ายิปซีทำไมถึงเลิกกันนะฮะ <laughs> เพราะโตโน่หรือเปล่า
อ๋อก็คือที่จริงไม่ไม่คงไม่ได้ไม่ไม่ได้เกี่ยวครับแต่ว่าคือด้วยความที่ที่จริงเราเราสองคนเนี่ยคบกันมาใช้ระยะเวลาประมาณสองปี
ฮะ
อืม
มันก็มีเรื่องที่เราเข้ากันได้บ้างและเข้ากันไม่ได้บ้าง
ครับครับอ๋อ
อืม
แต่ว่า
นี่อ๋อ
ณตรงนั้นมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เป็นอาจจะเป็น บางอย่างที่ทำให้เรารู้ว่ามัน เรา เราต้องเราเดินคนละทางอะ
ครับ
เรามีความเข้าใจไม่ตรงกันณณเวลานั้น
อ่
อืม
ก็แค่ต้องออกไป
า
ตั้งสติอารมณ์แล้วก็เอ่อใช้ชีวิตของตัวเอง
ต่างคนต่างคิด
อืม
ต่างคนต่างคิดใช้สมาธิแต่ว่าเราไม่ได้โกรธกันเพราะว่าการที่เราเลิกกันเราก็เลิกกันด้วยความเข้าใจ
อืม
ก็
เออ
ณวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันแล้วก็
เป็นเพื่อนกันคุยกัน
ยังคุยกันอยู่ครับผม
เออทำไมอ่ะคุณถึงเลิกกันแล้วคุณถึงไม่ง้อเขาทั้งที่คุณก็เป็นเพื่อนกันอยู่ไม่ไลน์ไม่ยังไลน์คุยกันอยู่
ดีครับ
เอ่อเพราะเรายังเรายังรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังเรายังโตไม่
อืมอืม
นะ
อืม
พอแล้วณวันนี้เราเราแค่ถอยหลังกลับมาแล้วเรา เอ่อมาเรียนรู้แล้วก็แก้ไขอะไรบางอย่างแต่ว่ามันไม่สามารถพิสูจน์ด้วยระยะเวลาสั้นๆได้ฉะนั้นผมเลยขอรับผิดชอบชีวิตตัวเองก่อนแล้วก็
อืม อืม อืม
เอ่อทำชีวิตตัวเองให้ดีงานให้ดีแล้วเมื่อไหร่ที่พร้อมแล้วจังหวะมันลงตัวถ้าจะเป็น ถ้าจะกลับมาเป็นยิปซี มันก็จะเป็นคงเป็นอะไรที่ happy แล้วก็ดีมากๆ
พูดอย่างนี้ถามตรงๆขอโทษทีนะยังรักยิปซีอยู่ไหม
เอ่อยังรักอยู่ครับยังยังยังเหมือนเดิมทุกอย่างมันเพราะว่าความสัมความสัมพันธ์มันคงยังไม่สามารถตัดกันง่ายๆเพราะว่าเราใช้เวลาด้วยกัน
ว้า ย โอ้ตายแล้วอิจฉา เออ
อ่า
อุ้ยคุย
แล้วก็ผ่านอะไรมาด้วยกันประมาณพอ
เออ
อ่า
พอสมควรค่อนข้างเยอะ
ก็น่ารักนะก็เห็นได้ข่าวว่าเป็นห่วงถึงขนาดประกาศเลยถ้ามีผู้ชายคนไหนมารังแกยิปซีนี่นะ
เออ
โดนแน่
ที่จริงก็ที่จริงมันเป็นภาษาเหมือนเราตอนนี้เราสถานะคือเพื่อนกัน
ฮะ
อืม
ผมไม่ไม่ไม่ได้เอ่อไปเป็นทำตัวเป็นเจ้าของหรือว่า
อืมอืม
หรือว่าเป็นเป็นหมาห่วงก้างหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เขาอยากจะคุยกับใครก็ผมก็ให้โอกาสเขาก็คือโอเพนเต็มที่แต่ว่าในฐานะของเพื่อนที่ยังมีความห่วงใยและหวังดี
อืม
อืม
ผมก็แค่เอ่อในฐานะสมมุติเรามีเพื่อนผู้หญิงคนสนิทถ้าใครมารังแกเพื่อนเราเราก็คงจะจัดการให้ใช่ครับ
อืม ก็ไม่ชอบอยู่แล้วอืม
หึงไหมเพราะตอนนี้ยิปซีเนี่ยมีคนก็มาจีบเขาเยอะเหมือนกันนะฮอตมาก
อืมเราก็เราก็คุยกันในเรื่องนี้เราก็รู้ว่าเขามีคนมาคุยเขาก็เล่าให้เราฟัง
อืม
เราก็บอกเหมือนกันว่าเราก็มีเราก็คุยบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับสำหรับเรามันก็ยังไม่ใช่นะวันนี้เราเราขอทำงานดีกว่า
อืม ยังเป็นห่วงเขาอยู่ไหม ห่วงไหมว่าเออเขาจะเจอผู้ชายที่ไม่ดีหรือเจออะไรอย่างงี้มีไหม
อืมผมเตือนเขาตลอดเวลาว่าว่าผู้ชายนี่มันร้ายนัก
อืม
อ่
อะไรเงี้ย
เออ
านี่ไง
อ่า
เออให้มาหาพี่ก้องก่อน บอกยิปซีว่าหลังเจอใครคนไหนให้มาหาพี่ก้องก่อนนี่
คือ คือที่จริงคนดีๆเขาก็มีแหละครับแต่ว่าก็ ก็ยังไงก็ให้เขาเขาดูดีๆเลือกดีๆศึกษาดีๆใช้ระยะเวลาในการดูนาน
เออ อ่ะถามต่อทำไมถึงประกาศว่าถ้ามีแฟนคนต่อไปขอเป็นคนนอกวงการ
ๆอืมคง เพราะว่าผมรู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จริงมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับเอ่อต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วมันไม่เข้าหูใครบางคนแต่ว่าผมต้องบอก
อืม อืม
ไม่เป็นไร
ตรงว่ามันมันเป็นเรื่องที่ถ้าสมมุติเป็นเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันคงเป็นเรื่องที่เป็นข้อผิดพลาดใช่แต่มันคงจะผ่านมาและผ่านไป
อืม อืม
อืม
แล้วมันคงไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้เอ่อความสัมพันธ์เกิดแตกหักหรือว่าบานปลายขึ้นมาขนาดนี้แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่อยู่กลางแจ้งเป็นคนสาธารณชนอย่างเงี้ย
ระหว่างสองคนอืม อืม อืม
พออะไรที่มันผิดพลาดหรือการตัดสินใจผิดๆแล้วก็ไม่มีสติในตอนนั้น
อ่ะ
อืม
มันก็ทำให้ เหมือนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ แก่แฟนๆหรือคนที่คอยติดตามเราอยู่มันก็
อืม
อืม
เลยมันก็เลยค่อนข้างค่อนข้างแย่
นะ
ฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่า
มีแฟนคนต่อไป
เป็นมีแฟนคนต่อไปที่อยู่นอกวงการมันคงจะ เอ่อมันคงจะเงียบกว่านี้ดีกว่านี้หรือเปล่าอันนี้
อืม
ก็
ผมผมผมพูดไปแต่ว่า
ก็มีส่วนอืม
แต่ไม่สามารถ
ก็
คงคงไม่สามารถแบบบาง
แต่แต่คุณก็ไม่เข็ดคนในวงการถูกไหมเกิดไปเจอคนที่คลิกก็อาจจะเป็นไปได้ถูกไหม
เออ อ่าก็
ผมผมเชื่อว่าความรักพอสมมุติมันคลิกแล้วอ่ะมัน
ใช่
ใครก็ได้
ถ้ามันใช่ก็ใช่มัน
มันมันใช่มันก็ห้ามไม่ได้
อ
มันไม่สนใจืจะทำงาน
อืม
ม
ตรงไหนอะไรแล้วแต่
ใช่ใช่
ฮะ
มันก็เป็นเรื่องปกตินะต่อกันนะครับดูท่าทางแล้วอ่าดวงเรื่องเรื่องงานนี้จะดีมากเพราะว่างานงานพุ่งนะช่วงนี้แต่เรื่องความรักจะไม่ค่อยดี
ครับ อืม
ครับ
เชื่อเรื่องดวงหรือเปล่า
เอ่อเรื่องดวงนี่ผมห้าสิบห้าสิบ
อืม
อืม
เอ่อแต่ว่าอืมผมเชื่อว่าเอ่อ เวลา เงินทองกับเอ่อ ชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันมันจะมาไม่พร้อมกัน
อืม
คือถ้าเราถ้าเรางานเราดีเราก็จะชีวิตส่วนตัวก็จะขาดหายไปแน่นอน
อืม
เพราะว่ามันก็จะเราก็จะต้องทำแต่งานอ่ะมันก็คงไม่ได้มีเวลา
อืม
ฉะนั้นก็เรื่องเรื่องดวงเกี่ยวไหม
อืม
คงอาจจะจะไม่ไม่ผมคงว่าคงไม่เกี่ยวแต่ว่าณวันนี้คือคือไม่ได้ไม่ได้มีใครมัน
อืม
อือฮึ
ก็ทำให้เราโฟกัสกับบางอย่างที่ทำได้เต็มที่
งาน ฮะ
อ่า
เห็นบอกปีนี้ได้รางวัลทำไมถึงได้รางวัลทั้งสามสถาบันเลยใช่ไหมฮะ
อืม
มีสถาบันอะไรบ้างคะสามสถาบัน
มี Star Pick นะฮะ
สตาร์พิกรางวัลสมทบชาย
Star Pick ของนิตยสาร Star Pick สมทบชาย
รางวัลสุพรรณหงส์
สุพรรณหงส์
สมทบชายอีก
ครับผมแล้วก็โชว์ของชมรมชมรมวิจารณ์บันเทิง
ก็สมทบชายอีกนะฮะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงฮะภาพรับรางวัล
ครับผม
สามรางวัลนี้ที่ได้รับเนี่ย
เลือก
มาจากภาพยนตร์เรื่องเดียวกันเลยคือเรื่อง
เอ่อไม่ ได้ขอให้มารัก
It Get
It's Get Better ครับ
ฮะ
ไม่ได้ขอให้มารัก
ทำไมถึงคิด
เอ้ยชุดชุดเหมือนผมเลย
เออ คิดว่าอะไรในเรื่องทำให้เราได้รับรางวัลนี้
เอ่อมันคงเป็นเพราะเรื่องของ บทประพันธ์ของพี่กอล์ฟธันวารินที่เป็นผู้กำกับด้วย
ครับ
นะเพราะว่ามันเป็นมันเป็น มันเป็นกระแสใหม่แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่สังคมนี้ยังยังไม่เคยสัมผัสมาก่อนในเรื่องของเพศที่สาม
อืม
อืม
แล้วแล้วตัวตัวตัว character ที่ผมเล่นเนี่ยคือผู้ชายที่ไปมีเพศเอ่อมีมีความสัมพันธ์กับกระเทยแปลงเพศ
อืม
ซึ่งมันไม่เคยถูกตีแผ่มาในสังคมอย่าง
อืม
อย่างชัดเจน
อืม
อืม
แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้มันมีอยู่จริงในสังคม
อืม
และผมว่ามันในในการในชีวิตจริงหรือการที่เป็นมนุษย์ที่จะไปรักใครคนหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องผิด
อืม
มันอาจจะดูเป็นเรื่องแปลกสำหรับ
บางคน
บางกลุ่มบางคนแต่
อืม
อ่า
ว่า ผู้ชายคนนี้ไปมีเพศสัมพันธ์กับเพศที่สาม
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเขาคนนั้นจะต้องเป็นเกย์
อืม
หรือตุ๊ด
อืมอืม
เขาก็แค่มองว่าผู้หญิง
ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงแล้ว
เพศที่สามคนนี้เป็นผู้หญิงแล้ว เป็น
อืม
อืม
มนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืมโอ้คุณคิดคุณคิดเก่งเนาะคิดดีตามบทใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ คิดดีนะ
ตามบทครับตามบท
โอ้โหบทเขาเขียนมาดี
แต่ว่าแล้วแล้วเราเล่นเป็นกระเทยเหรอเลยนึก
อ่าผมเล่นเป็นผู้ชาย
โอเค
โอ้เขาเล่นถูกใจคุณคุณไม่ได้ดูเขาเล่นเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์
เอา บางถามเถอะ
กระเทยดูติดกันตั้งตึมตั้ง
ที่ที่ที่หลงหลงรักกระเทยคนหนึ่ง
เขาไปเจอกระเทยเป็นเพื่อนคือพี่ต่ายเป็นพักแล้วก็เจอกันทั้งเจอกันงี้แล้วเขาเล่นเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์กระเทยติดกันตึม
อ๋อ อ๋อ เหรอ
เออคุณไม่เคยดูคุณวันคุณนอนอยู่อยู่อยู่ในค่ายมวยใช่ไหม
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะฮะ
คุณอยู่ในค่ายคงสิทธาใช่ไหม
ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นนักมวยผมก็ติดเหมือนกันเลยชอบ
เออ เขาดูเหรอ
ก็ซื้อโอ้อิเมจอิเมจที่ถ่ายไปซื้อใหญ่
แล้วเขาต่อยเขา นักมวยนักมวยค่ายคุณต่อยไปแล้ว
หมดแผงหมดแผง เปล่า
อ่ะมาต่ออ่ะ
ต่อกันฮะต่อกันฮะอ่าก็เล่นหนังมาแล้วเล่นละครด้วยทำไมไม่จับไมค์เป็นนักร้องเดี่ยวสักครั้งหนึ่งทั้งที่เคยเป็นเป็นนักร้องอยู่ในวงไอ้
เออ
Nice to Meet You
ครับ
ครับผม <laughs> ต้องบอกตามตรงว่าอ่าเคยจะมีโปรเจกต์ที่ให้ผมทำเดี่ยว
ฮะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ล่มไปด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบได้ แต่ว่าเอ่อมันคงมันคงเป็นมันเป็นคงเป็นความเหมาะสมที่ผู้ใหญ่มองแล้วว่าเราคง
เออ
ไม่ไม่สามารถเป็นศิลปินได้หรืออะไรก็แล้วแต่คงมาแบบ
อืม บอกเป็นนักแสดงมากกว่า
เหมาะกับการเป็นนักแสดงมากกว่า หรือว่าด้วยด้วยจังหวะเวลา
เป็นพิธีกร
ฮะ
แต่แต่ณวันนี้ผมเอ่อ
อืม
direction ของผมผมรู้แล้วว่าผมชอบอะไรแล้วก็
ก็โอเคนะ
หลงหลงเสน่ห์กับอะไร
ชอบอะไรตอนนี้
อ่าผมชอบการแสดงครับตอนนี้
อืมทำไมเปลี่ยนชื่อจากกวินเป็นปรมะ
เอ่อกวินเนี่ยเป็นชื่อที่แม่ตั้งให้มาตั้งแต่เกิด
ครับ
นะฮะแล้วก็วันหนึ่งคุณแม่ก็อยากจะให้เปลี่ยนเป็นปรมะ
อืมอืมอืม
ด้วยดวงหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่จริงเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น
ฮะ เหรอ
แม่เป็นคนตั้งให้แม่เป็นคนเปลี่ยนแล้วก็โอเค
อือฮึ อ้าวได้ครับว่ามีสิทธินะเอาเป็นว่าทำไมถึงได้มาซิ่งความเร็วนะครับกับการแข่งรถในช่วงหลังนี้จะบ้ารถมากเลยนะ
เอ่อผมได้ไปเป็นนักแข่งก็เพราะว่าคือในทีมของทีม Insight ที่เป็นทีมรถแข่งเนี่ย
ฮะ
อืม
เขาทางพี่ตุ้ย เอ เอฟ เขาได้ไปตอนแรกขับ racing อยู่ครับ แล้วก็ไปขับ
ฮะ
อืม
แรลลี่ ก็เลยมีรถที่แบบ
อ๋อ
ว่างอยู่คันหนึ่ง
ฮะ
ก็เลยหารุ่นน้องที่สนิทนะฮะ แล้วก็มีพี่โดมแบ็คเวลาก็อยู่ในทีมนี้ด้วย ก็
อือฮึ
อืม
เลยชักชวนกันเข้าไป แล้วก็ผมก็ได้ไปขับรถ เบอร์เบอร์เดียวคันเดียวพี่ตุ้ย
อ่า
ไปไปขับ racing ลงแทนพี่ตุ้ยเขา
อ่ะ
แจ๋วสิ
มาคำถามข้อสุดท้ายขอตัดทิ้งหลายข้อเลยนะเพราะเวลาไม่พอ
ครับผม
ทำไมถึงได้รับเลือกให้ไปเล่นบทเทซกในละครเรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์
เอ่อผมคิดว่าเป็นเป็นดุลพินิจของทางผู้กำกับนั่นก็คือพี่การ
ฮะ
ที่ที่ casting ผมมาแล้วก็เห็นความเหมาะสมนะฮะแล้วก็ด้วยด้วยบางอย่างที่พี่การเขาอยากจะเอ่อ พยายามสร้างอะไรใหม่ ๆที่
อืม
ที่ขัดกับกับสิ่งที่มันเป็นอยู่กับปัจจุบัน
อืม
ซึ่งหลายกระแสมองว่าป้าจันไม่ควรได้รับบทนี้
อืม
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะที่
อืม
ที่ค่อนข้างต่อต้าน
อืม
ซึ่งมันก็ ค่อนข้างลำบากในการที่เราเราเรารับเอฟเฟกต์นั้นมาแล้วมันก็เกิดเกิดเกิดการกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่พี่การให้มาก็คือว่า ผมเลือกคุณแล้ว และผมเชื่อในตัวคุณว่าคุณทำได้ฉะนั้นคือ
อืม โอ้โห
คุณก็ต้องทำหน้าที่คุณให้ดีที่สุด
น่ารักนะผู้กำกับคนนี้
ต้องเต็มที่ฮะเต็มที่เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็หมดคำถามของเรานะครับในช่วงถามแรงตอบเร็วนะครับก็ตอบคำถามได้ถูกใจจริงๆนะแจ๋วอยู่นะฮะเอาว่าช่วงนี้พักสักครู่แล้วก็ช่วงหน้าเราก็จะกลับมาเจอกับปั้นจันต่อในเรื่องของซีรีส์ที่กำลังจะ
เออ
on air ทางช่องนี้
และเพิ่มอีกหนึ่งคนด้วยแขกรับเชิญค่ะ
อ่า
อ่าน้องกันนะฮะโอ้โหเรียกว่าเป็นหนุ่มน้อยน่ารัก
ฮะ
เป็นตัวแทนพี่ติ๊กในวัยเด็กนะฮะ
อ่า
เรียกว่าพอออกมิวสิกวิดีโอมาปุ๊บมีแต่คนถามถึงว่าเด็กคนนี้คือใครสักครู่พบเขาแน่นอนค่ะ
นะครับ
อย่าเสียเวลาค่ะเรามาเจอกับพระเอกหนุ่มสุดหล่อคนเดิมนะคุณปรมะนะคุณปั้นจั่นหนึ่งพระเอกนะและตอนนี้เรามีอีกหนึ่งท่านนะซึ่งเรียกว่าน่ารักไม่แพ้กันเลยเป็นตัวแทนพี่ติ๊กตอนเด็กเลยนั่นคือน้องกันนะครับ
ปั้นจันนะ โอ้โห น้องการครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
สวัสั
บ
สวัสดีครับ
ดีครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ
น้องกันชื่อจริงเออ
ชื่อณัฐวัฒน์ ชัยณรงค์โสภณครับ
อ่ะตอนอายุเท่าไหร่ครับน้องกัน
อืม
สิบห้าครับ
สิบห้านะฮะน้องกันก็
อืม เรียนอยู่
เรียนอยู่ที่
เรียนอยู่ครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์ไมเคิลครับ
เซนต์ไมเคิลสาทรใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
อืม
น้องกันเนี่ยนะฮะเขาดังมาคือตอนนี้คนเริ่มถามถึงเขาเพราะว่าจากมิวสิกวิดีโอที่เขาเล่นเป็นเพลงในรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์เนี่ยเขาเล่นมิวสิกวิดีโอเป็นพี่ติ๊กตอนเด็ก
ฮะ อ่า
แล้วก็คุณก็ถามว่าเด็กคนนี้หรือน้องคนนี้คือใครใส่ชุดนักเรียนคนนี้
อ่า
ทำไมหล่อขนาดนี้เป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนเคยเล่นละครอะไรมาก่อนหรือเปล่าน้องกัน
ไม่เคยครับเล่นโฆษณาอย่างเดียวครับ
โฆษณาอย่างเดียวนี่
อืม
ใช่ครับ
คือเรื่องแรกเลยโอ้โหแล้วเป็นยังไงครับสนุกไหมสนุกไหม
เรื่องแรกครับ สนุกครับก็
อืม
มันท้าทายมันไม่ค่อยเหมือนตัวเราเท่าไหร่ครับ
เหรอบทที่บทที่เล่นก็คือชื่อคือติ๊กตอนเด็กใช่ไหมอายุประมาณ
อืม
ใช่ครับ
กี่ขวบก็คือ
ก็อยู่ประมาณมมสามมสี่ครับ
มสามมสี่อ่
อืม
ใช่ครับ
า
รู้ไหมคุณต้องเล่นเป็นพี่ติ๊กตอนเด็ก
ตอนแรกไม่รู้ครับ ตอนแรกก็ไปออดิชั่นแล้วคราวนี้ก็แบบ
เออ
เขามาบอกทีหลังตอน
เออ
ตอนดูตัวครับพี่การผู้กำกับขอดูตัวเขาบอกว่า
เออ
เออเดี๋ยวต้องไปเล่นเป็นพี่ติ๊กนะเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปเล่นเป็นพี่ติ๊กเราก็แบบเฮ้ยเป็นพี่ติ๊กเลยเหรอ
อืม
อ่ากดดันไหมกดดันไหมโห
อืม
กดดันกดดัน
รู้จักพี่ติ๊กป่ะ
รู้จักตั้งดูตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ชื่นชมพี่ติ๊กเขาไหม
ชื่นชม
เหรอแล้วพอเล่นพี่ติ๊กรู้สึกไงว่าโอ้ต้องเฮ้ยต้องมาเล่นยังไงต้องปรับปรุงตัวหรือต้องปรับ character เป็นพี่ติ๊กไหมหรือยังไง
ก็ต้องปรับครับ คืออย่างผมว่าพี่ติ๊กนี้ไม่ต้องปรับมาก แต่คือในบทที่เป็นพาทินนะครับ
อืมอืม
ต้องเปลี่ยนแบบ เป็นคนเรียบร้อยมากๆเลยครับ
โอ้เป็นพาทินคุณมิคุณ คุณ คุณไปไหนล่ะคุณแมทธิว
คุณแมทธิวคุณแมทธิว
นะ
นี่ทำทำรายการด้วยกันป่ะฮะ
ถามสิ
อ่าโทษทีฮะ
อ้าว
พอดีกำลังอ่านไอ้เนี่ยไอ้ผลบอลผลบอล
ผลบอลเลยล่ะ
ไม่ ไม่ไม่โทษทีเอาเป็นว่าอ่าเป็นไงก็คือคงไม่ได้เข้าฉากด้วยกันใช่ไหมกับกับพี่ติ๊กคงไม่ได้เข้าพร้อมๆกันใช่เพราะเล่นคนเดียวกันแต่ว่าเคยเจอเจอที่เซตบ้างไหม
ไม่ไม่ครับมีนอกนอกนอก ใช่ครับ
อืม
แล้วคุยกันบ้างไหมคุยกันเป็นไง
คุยสนิทสนิทครับ
พี่ติ๊กได้ได้สอนอะไรบ้างไหมเนี่ยเกี่ยวกับการแสดงหรือว่าอะไร
อืม
ก็สอนแบบการวางตัวในแบบ
อย่างเงี้ย
อืม
ในกองแบบข้างนอกอย่างเงี้ยครับหรือ
อืม
อืม
ว่าการแสดงอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ก็จะสอนตลอด
ฮะ
เออ
แล้วพี่ปั้นจันได้สอนอะไรดีๆบ้างไหม
ก็สอนเหมือนกัน
เรื่องดีๆนะเรื่องดี
เรื่องดีๆโอ้ยเรื่องดีๆคิดคิดดีๆ
เรื่องดีๆครับ เรื่องดีๆ ก็
ๆเหรอ
คุยฮาๆกันตลอด
อืม
เออ
นี่
อ่ะแล้วปั้นจัน
พูดไม่ดีโดนตบนะฮะ <laughs> ในใน
เออแล้วปั้นจันอ่ะแล้วปั้นจัน
ครับ
พี่ Tik Jesdaporn คุณก็เล่นกับเขาเรื่องนี้เรื่องแรก
ครับผม
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมพี่ติ๊กนี่เป็นไอดอลของคุณไหม
เอ่อแน่นอนนะฮะ
อืม
เพื่อนๆผมนี่ชอบมาก ผมก็ชอบมากแล้วก็แต่ที่จริงเราต้องรีบละลายทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าตอนแรกที่มีการเวิร์กช็อปกันเนี่ยผมตื่นเต้นมาก
อืม อืม
แล้วก็เพราะว่าในเรื่องนี้มันจะต้อง เป็นเพื่อนกัน
เออ
แล้วด้วยด้วยด้วยเรื่องจริงเนี่ยที่เอ่ออายุพี่ติ๊กเขาจะค่อนข้างเอ่อเยอะกว่าเราประมาณนึง
อันนี้ฮะนี่ฮะ
อืม
นะฮะ
นี่คือที่เซตใช่ไหมฮะ
มันก็เลยมันก็เลยมันเหมือนก็จะมีช่องว่างอยู่ที่ที่ทำให้
อืม อืมอืม
ให้ให้เราแบบเอ่อยังไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทกัน
อืม
อืม
แต่ว่าหลังๆก็มีการเวิร์กช็อปหรือว่าทำงานร่วมกัน แล้วก็มีการได้ทำเอ่อ
อืม กิจกรรม
กิจกรรมร่วมกันเนี่ย
กรรม
อืม
แลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตมันก็ทำให้เราได้ได้รู้จักเขาในอีกมุมหนึ่งเขารู้จักเราในอีกมุมหนึ่งมันเลยทำให้ไอ้เรื่องของความเป็นเพื่อนมัน
อืม อืม
impact มากขึ้น
เมื่อกี้คุณแมทธิ
ก็เหมือนเป็นเพื่อนจริง
ครับ
วถามน้องกันว่าพี่ปั้นจันหรือว่าพี่ติ๊กสอนอะไรเขาบ้างไหมแล้วพี่ติ๊กสอนอะไรคุณบ้างไหม
พี่ติ๊กอะครับ
อืม
พี่ติ๊กส่วนใหญ่พี่ติ๊กกับผมเนี่ยคือเราจะรับผิดชอบเรื่องของ
อืม
บท บทของตัวเองมากกว่าแต่ว่าพี่ติ๊กคือพี่ติ๊กไม่ได้บอกอะไรผมมาก
เออ
แต่ผมแค่ดูดูในสิ่งที่พี่ติ๊กทำ
ๆฮะ
อืม
ในเรื่องของการ ทำสมาธิ การการโฟกัสต่างๆ เพราะว่า เรามี acting coach อยู่
อืม
ครับ
ที่จะคอยจะบอกทุกอย่าง
อืม
อ๋อไอภาพเมื่อสักครู่นี้อยู่อยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่เห็นอยู่ที่ทะเล
เอ่อ ที่เขาเต่าครับ
ก่อนนี่คือที่ที่ไปเก็บตัวหรือเปล่า
เขาเต่า เอ่อที่ไปเป็นโลที่ถ่ายอยู่ประจำ
อ่าอันนี้ฮะสวยงาม
เออ คือเห็นบอกว่าการถ่ายทำของพวกคุณเนี่ยไปอยู่ที่โรงแรมใช่ไหม
ครับ
ของกันด้วยถูกไหมก็อยู่ที่โรงแรมกันหมดเลยใช่ไหมแล้วก็เสร็จแล้วก็คืออยู่นั่นเลยกี่วันก็แล้วแต่ก็เหมือนกันอยู่หนังเมืองนอกเลยฉายแล้วก็มาไม่มีการแบบว่าไปไปกลับกลับไม่ใช่อย่างนั้น
อืม อยู่ยาว
ไม่ไม่ครับ
ก็มีบ้าง
มีบ้าง
มี ต้องทำงานอื่นบ้าง
ต้องมีแวะบ้าง
เออนึกว่าคุณจะยอมทิ้งงานอื่นไปรับแต่หนังอย่างเดียว
<laughs> ไม่งั้นก็ไม่ไหวนะ แล้ว
มีบ้างครับมีบ้าง
เออ
แล้วเนี่ยก่อนที่จะจะจะถ่ายเรื่องนี้คือได้ได้ได้ดูเรื่องของเวอร์ชันเกาหลีบ้างไหม
เอ่อตอนแรก
แล้วไปศึกษา
เอ่อพี่อนันดาได้โยบอกว่าให้กลับไปดู เรา
อ่ะ
อืม
ก็ได้ไปดูแล้วเราก็
อืม
ค่อนข้างค่อนข้างพอเราเห็นทุกอย่างแล้วเราก็
อันนี้ใช่ไหม
แต่ว่า พอไปดูมาแล้วมันก็ค่อนข้างมีผลกับการแสดงของเรา
อืม
พอไปดูมาแล้วเราก็สุดท้ายแล้วเราก็จะต้องล้างทุกอย่างที่เราเคย
อืม
อืม
ดูในเวอร์ชันแรกออกไป
คนเราจะไปเลียนแบบก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ไทยทำเหนือแล้วฮะ
เอ่อเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เหลือแต่ตัดต่อแล้วก็รอ on air ครับ
อ๋อ เหรอ
อืม
แล้วถามหน่อยบอกว่าของน้องกันมีกี่ตอนฮะ
มีอยู่สามสี่ตอนครับ
ในช่วงแรก
ใช่
ในสามสี่ตอน
ของทั้งหมดนี่กี่ตอนนะซีรีส์นี้
เอ่อน่าจะประมาณสิบห้าตอนครับ
อ่าฮะ
สิบห้าตอน
สิบห้าตอนจะ on air วันแรกก็คือยี่สิบสองพฤษภาใช่ไหมฮะ
พฤษภา
เออทาง True
ทางทาง True Asian Series นะครับเป็นช่องที่
อ่ะ
on air นะครับก็ติดตามว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนแต่ว่าน่าสนใจนะครับยี่สิบสองพฤษภานี้อย่าพลาดสิบห้าตอนเต็มๆนะครับมันกับปั้นจันแล้วก็พี่ติ๊กของเรา
ค่ะ อืม เออแล้วก็
น้องกัน
นะ
น้องกันด้วย
น้องกันด้วย
ออมสุชา
ถามหน่อยสิมีน้อง Aom Sushar ด้วยนักแสดงมีใครบ้างฮะมี
ครับ
Aom Sushar พี่ติ๊กปั้นจันน้องกันแล้วอีก
มี part เด็กนี่จะมีน้องกันน้องเซียงเซียง แล้วมีอีกใครคนนะฮะที่เล่นเป็นชีเน่ตอนเด็ก
เออ
อ๋อแพมมี่
น้องแพมมี่นะฮะมีน้องแม็กกี้นะฮะเล่นเป็นออนอินแล้วก็มีน้องน้องออน
แพมมี่ น้ำปลา อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
อืม
<laughs> อันนั้นซอสพี่ซอส
อ๋อโอเค เราเห็นมีแม็กกี้แล้ว
อ่านี่ก็จะเป็นภาพนักแสดงหลักทั้งหมดครับนะฮะ
เออ
ฮะ
คนซ้ายก็จะเป็นแม็กกี้
นักแส นักแสดงไม่เยอะเนาะ
พี่มีพี่เกฟไหมอ่ะพี่เกฟเอฟ
เอ่อเกรฟเกรฟเกรฟก็จะมาในใน
เออ
part หนึ่ง
เออ
อืม
นักแสดงไม่เยอะมากแสดงว่าทุกคนต้องแสดงกันสุดฝีมือมากๆนะเนี่ย
ก็ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่ามันมันดราม่าแทบแทบทั้งเรื่อง
ฮะ
ครับผม
อืม
ต้องใช้เวลาทำอารมณ์ก่อนเข้าซีนเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
กลัว
กลัวกลัวการเปรียบเทียบบ้างไหมครับกับเวอร์ชันเรากับเวอร์ชันเก่า
เอ่อสำหรับการเปรียบเทียบของของในในในตัวหนังเองเนี่ยผม ผมว่ามัน ผมว่าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะอย่างแรกพี่การ
อืม
พูดมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำเหมือนของเก่าเนี่ยก็ให้คนดูไปดูของเก่าดีกว่าเพราะว่า
อืม
อืม
มันจะไม่ได้ให้อะไรใหม่กับคนดูชาวไทยเลย
ครับ
อืม
นะฮะครั้งนี้มันเป็นเวอร์ชั่นของไทยแล้วมันมีการตีความของการแสดงของการกำกับภาพหรืออะไรต่างๆนานาแบบใหม่หมดทุกอย่าง
อืม อืม
แตกต่างกัน
เรื่องของมุมกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
อืม
แล้วก็การตีความที่ลึกลงกว่าเดิม
อืม
เป็น realistic มากกว่าเดิม
อืม
ผมว่าคิดว่าคนไทยน่าจะจะได้ได้ดูภาพยนตร์ซีรีส์ที่มีคุณภาพไม่ต่างจากเวอร์ชันเดิมแต่ว่าของเวอร์ชันเดิมเขาก็ทำไว้ได้ดี
อืม ก็ดี
ดีมากๆดีมากๆอยู่แล้ว
เราต้องดีกว่าสิ
เดี๋ยวต้องดีใช่ไหมของ
เรา
คือคือ
เราของไทยเออ
ต้องดี
คือคือมันคงไม่ได้เปรียบเทียบว่าดีกว่าหรือไม่ดีกว่าแต่เขาดีในเวอร์ชันของเขาที่เป็นเกาหลีและเราดีในเวอร์ชันที่เราเป็น
อ่ะ เข้าใจฮะ
คนไทย
คนไทย
ครับ
การ เล่นละครครั้งแรกเป็นยังไงรู้สึกไงบ้างกับละครเรื่องแรก
ก็ตื่น
ได้ตังค์เยอะดี
อย่างพี่
ไอ้
ยังไม่เยอะ
อืม
ก็แบบตื่นเต้นครับแต่ว่า
อืม
ก็โอเคอะก็ได้อะไรใหม่ๆจากกองนี้เยอะมาก
อืม พี่ติ๊กพี่ปัญจันอยู่ในกองกันอ่ะเขาเป็นไงกันบ้าง
ก็ก็คุยปกติ
เหรอมีอะไรหลุดๆบ้างไหม
อืม
หลุดๆอ่ะพี่ติ๊กเขาก็จะแบบปล่อยอะไรแป๊กๆออกมา
เออ
มุกมุกมุกไม่หา
แป๊กๆคืออะไรมุกแป๊ก
พี่ติ๊กเขาชอบพี่ติ๊กเขาชอบปล่อยมุกฮะ
มุกไม่หา
มุก
แล้วแล้วแล้วมุกนั้นได้ไหม
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าปล่อยมาสิบจะได้สักสอง
อ๋อพี่ติ๊กก็เป็นคนที่ชอบเล่นมุก
ใช่
คือก็เป็นคนทำแบบน่ารักธรรมชาติชอบเล่นมุกแต่บางทีปล่อยมาแล้วมุกแป๊ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
การพูดนะพี่ไม่ได้พูดนะ
อ่ะแล้วพี่ปั้นจันล่ะ
มันจันนะพี่พี่อะไรบ้างพี่
พี่ทำอะไรล่ะ
อ่า
เศร้าไหมตอนนี้เขามีข่าวเขาอยู่คนเดียว
ไม่พี่มันจันกินกินเก่งมากเลยอ่ะ
กินอะไรฮะ
จริงเหรอ
กินกินแบบ
ชอบกินอะไรฮะ
ส้มตำอะไรเงี้ย
อ๋อส้มต
อ
ต้มตำดึกๆขับรถขับดึกๆขับรถมากินข้างนอกบ่อยหายไปบ่อยๆไหม
ืม
ก็ก็ไม่นะอยู่ปกติปกติ
เออ
ำดีมากเนาะ
เออเออ
โอ้โหเด็กปั้นนี่ดีมากนะฮะคนนี้ผมชอบนะ
เออ เออ แล้วแล้วพี่ออมพี่ออมอ่ะพี่ออม
ต้องการ
พี่ออมอะครับเขาก็พี่ออมจะถ่ายรูปถ่ายรูปเก่ง
อ๋อชอบถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ใช่
edit ใน
อืม
iPhone อย่างนี้เหรอ
เออ
ใช่อินสตาแกรมไง
อืม
อินสตาแกรม
อ่าแจ๋วสิแจ๋วสิ
อ่ะ ถามปั้นจันดีกว่า
วันจันทร์ดีกว่า
คาดหวังแค่ไหนกับการ Remake Autumn In My Heart เป็นเวอร์ชันของคนไทย
อืม คือคนทำงานคาดหวังทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าเราตั้งใจทำงานกับกับภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้มาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวพี่การหรือว่าทีมงานทุกคนนักแสดงก็ตาม
ครับ อืม
แต่ว่าเรื่องของของของผลที่จะได้รับกลับมา
อืม
ผมว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ <coughs> คนดูมากกว่า ว่าจะว่าว่าผลมันจะเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราทำให้ให้ทำดีหรือว่าตั้งใจทำมากแค่ไหน
อืม
ครับ
อืม
คนที่เป็นคนคนบอกว่ามันดีหรือไม่ดี คือประชาชนที่ที่รอดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้อยู่
อืม อ่ะ
ครับผม
อืม
น้องกันล่ะครับคาดหวังแค่ไหนเอ่ย
ก็ ก็คาดหวังเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้แบบไปดูของเกาหลีครับคืออันนี้ทำทำออกมาใหม่
อืม อืม
อยากให้แบบดูที่เป็นความเป็นไทยมากกว่า
อืม
ครับ
แล้วก็เล่นละครเรื่องของเราด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมก็อยากคนดูเยอะๆเราจะได้รู้เออรู้สึกไงบ้างภูมิใจอย่างนี้นะ
อืม
ภูมิใจ
อืม
อ่ะตอนนี้นะฮะก็ทราบกันแล้วนะคุณแมทธิว
ครับผม
อ่า
โหดีมากเลย
ให้อะไรฮะ
ดีมากแล้วเรื่อง เอ็ม วี ฮะ เอ็ม วี เราได้ดูไหม
เอ็มวีเอ็ม วี เราไม่มีแล้วค่ะเราไม่ได้เปิดค่ะ
เอ็ม วีไม่มีแล้วนะโอเคไม่เป็นไรขอบใจมาก
ให้ทั้งสองท่านฝากละครดีกว่ากับเรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์
ก็ ฝากซีรีส์นะครับ
ฝาก ฝากกันการเล่นเป็นใคร present ไป
การเล่นเป็นพี่ Tik Jesdaporn ครับสุดหล่อ
อืม
เป็นพาทินในเรื่องครับก็ฝากเรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ด้วยนะครับทุกคนตั้งใจไม่ว่าเป็นพี่ปั้นหรือว่าพี่ออมพี่ติ๊กพี่แม็กกี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนตั้งใจพี่การทุกคนเลยครับก็ฝากเรื่องนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ อ่ะพี่ปัญจันทร์
ครับผม นะฮะก็ฝากติดตาม Autumn in My Heart รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์เชื่อว่าจะเป็นเป็นเอ่อนิมิตหมายใหม่
ครับ
อืม
เกี่ยวกับภาพยนตร์ซีรีส์ไทยที่ที่จะทำให้ทุกคนเอ่อเซอร์ไพรส์แล้วก็ประหลาดใจ แล้วก็จะได้รับความซาบซึ้งประทับใจแล้วก็เอ่อร้องไห้ไปกับพวกเราในภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้
ครับ อ่า อ่า
อืม
ยังไงก็เจอรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะฮะยี่สิบสอง พฤษภาคมในทางช่อง True Asian Series
True Asian
อ่ะ
นะครับผม
Series นะครับ
ชมเลยต้องชมนะคุณแมทธิว
ก็น่าดูนะครับน่าดูจริงๆแล้วผมเองก็ไม่ค่อยชอบพวกเกาหลีแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ที่น้องเล่นเวอร์ชันไทยก็ก็ควรจะต้องติดตามให้ได้นะ
เออ อืม อ่ะเดี๋ยวคุณรอเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวก่อนละครจะออกอากาศเนี่ยเขาจะมากันยกทีมใหญ่
โอ้ว้าว
ทั้งเซตมาหมดเลยทีมใหญ่เลยกับรายการเราครั้งแรกก่อนที่จะเข้าฉายอย่างเป็นทางการในวันที่
ต้องอย่างนี้สิ
ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะ
ดีใจมากครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านวันนี้ที่มาให้เกียรติในรายการ Why Society นะฮะขอบคุณนะสำหรับสูตรสวยๆกล้องจาก
ขอบคุณมากครับคุณการครับวันจันทร์ฮะ
Troupe Gallery สามเซ็นเตอร์ชั้นสามครับ
ครับ ครับและขอบคุณสำหรับสูตรสวยๆจาก
ตัวเอง
บ้านผมฮะ <laughs> แล้วก็ เอส บี Furniture ด้วยครับสำหรับฉากสวยๆอันนี้ฮะ
อ่าอย่าลืมนะฮะว่าพบกับคำว่าทำไมกับนักแสดงทุกๆท่านได้ในรายการ Why Society ทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไม่ต้องปรบมือครับ